So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
ใจเย็นๆจ้ะไม่ต้องกรีดให้ฉันใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องกรีดให้ฉันใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
สวัสดีครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องไบร์ทสักครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ข้างบนเขาทำอะไรกันเนี่ย
ใช่ พี่ก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะถล่มหรือเปล่าลูก
โอเคครับครับ
อ่ะ ไหนเล่าให้เราฟังหน่อยว่าทำไมหนูถึงสะสมพวกนี้
ไม่ของผมจุดจุดเริ่มต้นของผมจริงๆมันคือ เราอยากแต่งบ้านแหละ คือผมรู้สึกว่าพวก art toy หรือ figure toy มันมันเป็นเขาเรียกมันเพิ่มความ stylish มันเพิ่มความน่าอยู่ มันเพิ่มความครีเอทีฟให้กับบ้านของเราอะไรคือคือผมมันจะไม่ได้เป็นสายแบบสะสมไปเรื่อยๆ แต่ผมจะเป็นแบบตรงไหนว่าง และอยากจะมีงาน art เข้ามาเติม ผมก็จะมองหา figure หา
ดนตรีครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่แล้วว่างานดนตรีของเราครั้งนี้จะเป็นการ collaboration ระหว่าง music กับตัว Art Toy ตัวนี้
งานที่ตั้งได้แหละครับจริงๆมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมรู้สึกว่า
ก็คือ
มันอยู่ที่เราจัดวางแล้วก็ รอบๆอะไรมาก
ตรี แต่มันเป็นงานสองงานที่รวมตัวกันและน้องไบร์ทอย่างที่เราทราบอย่างดีว่าดนตรีเขาก็เล่นของเล่นเขาก็
มีความพิเศษมากมายไหนบอกกับพวกเราหน่อยครับว่าในงานเทศกาลดนตรีนี้ น้องเตรียมความพิเศษหรือความสนุกอะไร มาฝากกับพวกเราทุกคนเอาแบบเบาๆพอนะไม่ต้องบอกหมด
แบบ ส่งใหญ่มาก
พี่ไบร์ทเก่งมาก แสดงต้องส่งใหญ่ๆ
ส่งส่งจนในที่จะตอบดูไม่มีอะไรพิเศษเลยนะ เอ่อก็ผมว่าจริงๆเราก็จะได้มาสนุกไม่ใช่แค่กับโชว์ที่ผมเตรียมมาให้จริงๆจะมีศิลปินอีกหลายๆท่านเลยที่จะมาร่วมมอบความสนุกให้กับงานตรงนี้แล้วก็มันไม่ใช่แค่งาน music festival อย่างที่บอกครับมันจะมีเขาเรียกมี art toy มี figure มีความน่ารักอยู่เต็มงานเลยก็อยากให้ทุกคนมาจอยมาสนุกด้วยกันครับ
โอเคพวกเธอรู้กันปะเนี่ย เวลาเขาตอบพวกเธอต้องเอออาด้วยสิเออไม่ให้มันแบบอยู่ในภวังค์ความน่ารักของเขาเออมันต้องเอออาด้วยอ่ะ เธอใจเย็นๆเดี๋ยวฉันจะเข้าสู่คำถามต่อไปแล้วพวกเธออาจจะชอบ อ่ะไหนฝากผลงานที่วางแผนไว้หน่อยว่าปีนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่า
ครับ
เราชาวประชาที่ตื่นมายามเช้าเขาอยากรู้
ก็ครับปีนี้ก็จะมีเดี๋ยวก็จะมีผลงานเพลงมาเรื่อยๆครับอย่างที่บอกแล้วก็มีเอ่อเดี๋ยวในเดือนหน้าครับเดือนหน้าก็จะมีภาพยนตร์แบบ The The Interest เอ่อเธอของแคส จะได้ดูกันแล้วประมาณ เข้าโรงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนครับก็เดี๋ยวเจอกันในโรงภาพยนตร์แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ เผื่อใครมีเวลานะครับเดือนหน้าเดี๋ยวมีเอ่องาน home party ที่ญี่ปุ่นด้วยถ้าว่างไปเจอกันที่ญี่ปุ่นได้ครับ
คุณยงจีครับ มิสเตอร์เรมัสครับ ผู้บริหารจากกวงดง Cast Entertainment and Unicorn Media นะครับ ดรแพนครับ จากเอเชียกรุ๊ปครับ เป็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมกดซื้อบัตร แล้วก็ไปดูความสนุกความน่ารักในงานนี้กันได้ครับ มองตรงอีกหนึ่งรอบนะวันนี้สื่อมวลชนมาเยอะนะครับ อ่ะน้องไม้มองตรงก่อนนะครับอ่ะยกมือนะใครอยากได้ภาพจะได้ภาพสวยๆยกมือนะจ๊ะไม่ต้องอาย ยกเลยให้เวลาอีกแค่หนึ่งนาทีนะจ๊ะ เดี๋ยวเชิญน้องไบร์ทลงไปพักผ่อนก่อนนะครับผม
บ๊ายบายครับอ้วน ได้ยินไหม